สบายดีพี่น้องสุขสุขคนนะจ้า มื้อนี้อ้นน่ะมานำเอาเขียงพี่น้อง เขียงที่ลืมไว้เมื่อวานนี่ ขี่สามล้อเมื่อ กับซื้อเขา กับไปซื้อเขา ไปจ้ะพี่น้องอ้นก็ได้ซื้อ ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสิบโลกับข้าวเหนียวห้าสิบกิโล ผักเผ็ด ผักแตง ถั่วพี่น้อง จะสิเมนูอย่างไรเมื่อเพื่อนไปก่อนจะได้เป็นเมนู ตำถั่วนี่แหละ มาหอดแล้วพี่น้อง เข้ามากระสอบหนึ่งไปนำเอาเคียงจนได้ เห็ดยังน้อซองเถานะ
นั่งกินกาแฟสบายดีพี่น้อง คือมาแต่เช้าแต่อ้นมายังนะฮะ
เข้าไปซื้อข้าวมา
อันเดียว
ไป
เนาะ อันเจ้าแหลมเกียดจังน้อย ทำเขาจัง ไปงาน
ไปซื้อข้าวแล้วก็ไปนำเอาเขียง กาหน้าก็มาพอดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง น้องเกียงว่า
เบิ่งสามรอบเพิ่นก็ <laughs> ขนของเข้ามาให้เด้อพี่น้อง เอาเข้าเฮือนเลย อ้นก็ได้เคียงมาแล้วพี่น้อง แล้วก็ซื้อติ๊บข้าวอีกสองหน่วย หมักแตงหมักเพชรจะไปให้เจ้าอ้นตำหมักแตง ก็มาเบิ่งน้องอ้นน้อยเฮ็ดกับข้าวต่อเลยเด้อจ้าเด้ออ้นน้อยสิเฮ็ดหยังนี่อ้น
สบายดีพี่น้องสิทอดอัน หมูหมูทอดกระเทียม
หมูทอดกระเทียมเนาะใช้หมูทอดกระเทียมเจ้า
จ้า กำลังเอือบ
อืม อ้นน้อยเฮ็ดกับข้าวต่อเลยพี่น้องเอ้ย
หากระตำกระเทียมใส่พี่น้อง
ยังบ่ทันใส่หยังเนาะ
ยังพันได้ใส่หยังใส่ผงชูรส แป้งนัวเลยพี่น้อง ใส่น้ำตาล
ใส่น้ำตาลนำบ่อ้น
แม่
น้ำมันหอยได้ใส่บ่
น้ำมันหอยก็ใส่แล้วเบาเนี่ยมันแซ่บ
ใส่น้ำมันหอยนำเนาะ น้ำมันหอยก็เบิดแล้วจัก
หมดแล้วพี่น้องใส่น้อยหนึงบ่ใส่หลายมันสิไหม้
เออก็บ่ได้เช็คเบิ่งของเนาะ ซื้อใหม่
ใส่แม็กกี้มันจะนัว
ใส่ซอสแม็กกี้ กะหน้าก็กำลังมาหายน้ำไปกินบ่กะหน้า
เจ้าซื้อน้ำแข็งมาบ่
ซื้อมาแล้ว ทอดอันนี้แล้วตำหมักถั่วเนาะ
แม่นตำบักถั่ว รสแซ่บ
ไปแล้วพี่น้องบัดนี้ ไปเฮ็ดงานเพิ่นละ อ่ะได้ยังมาบัดนี้ เอ้าบอกกันนะ คือว่าสิย่างไปเฮ็ดงานแหละลบมาหยัง เออมายิ้มแฉ่งอยู่นี่ เป็นเอาแห้งแล้วนี่ เบิ่งทรงนี่ เป็นเอาแห้งแล้วพี่น้องกันนะนี่ เสลิงเสลงมานี่เอายืนซึ่งมานี่ <laughs> ลบมาอีกแล้ว
ดีแล้วแล้วเขา
ฮะ
ได้แล้วเขา
<laughs> อยากกินข้าว
ว่าไปสถานกินข้าวกูไปประเทศ
<laughs> อยากกินข้าว โอ้ลบไปซึ่งไปซึ่งมาแล้วนี่อยากเขา <laughs> เป็นอะไรถอดหมูทางนี้ทางนั้นหิวเขาเลย
กำลังกำลัง ใจเย็นเย็นใครอยากกินของแซ่บค่ะ
ใจเย็นๆนั่นนั่นบอก
เลย ยันแบบน้ำตกค่ะเนาะ
อดใจรอกินข้าวจังไปทำงาน เด้อกานะ
ผักเขาสิแล้วแล้วแป๊บเดียว
สบายดีพี่น้อง
ป้า
ลืมทักทายพี่น้องเด้อ
พัดตะหึงหนึ่งลืมทักทายว่าซ่าน แล้วแล้วน้องอ้นจะเห็ดหยังคือเอาไปปิ้งต่อบัดนี้
น้ำมันเพิ่นน้ำมันมันย่อยลงนี้
เออเออแล้วว่าตัวสิปิ้งต่อซั่น
แม่
แนวนั้นซั่นบ่ ทอดใหม่อีกพี่น้อง โอ้ย กินผู้ละตอนเอาก็พอแล้วเนาะ
แม่
ประหยัดเนาะ เจ้าอ้นว่าสิไปเลาะบุญธาตุบ่บุญเอียง
ยันจะพังเบิ่งพี่น้องเลยเรื่องเรื่องละ
อืม
จะหลอกไปหาซื้อนั่น เครื่องขึ้นเฮือน
ว้ายเอื้อก็อยากไปนำได้
ไปแหละ ไป
กาหน้าเด้สะ
เอา
เอาไปนำบ่
เอาไปน้ำ
<laughs> เอาไปนำมาซั่น
เอาไปน้ำมาอดไปหลอกกัน
โอ้ปล่อยให้กาหน้าเมียนเฮือนผู้เดียวไปสิง้อยเหงาซะเลยเนาะ
ไปแบบหน้าเผื่อไปเจอนั่น ไปเบิ่งเครื่องไปเบิ่งสาบไปเบิ่งสารทำพลมีฟูให้พี่น้อง
เอาอีกแล้วเพิ่นขีบไปค้างอันที่สองพี่น้อง
ใส่รสน้ำมัน
พอพอเนาะตำเนาะวันนี้เนาะ
ตำหมัก
คนน้อยสิตำหมักถั่วเด้อจ้า
ใส่หมักเผ็ดกระเทียมน้ำตาลพี่น้อง แล้วก็ใส่
ผงนัว
ผงชูรส มะกอกเขาก็มีเนาะเอ้ยตำมะกอกแซ่บบ่
ใส่บ่มะกอก
ใส่แล้วมันแซ่บ นี่นะนี่มะกอก
มีอยู่นะ เอ้ยว่าเอ้ยบ่ได้ซื้อนะแม่ค้าแถมมา
บ่
อือ มาเบิ่งเอ้ามีมะกอกว่ะสงสัยเขาแถมมา หรือว่าเขาคิดเงินแล้วก็บ่ฮู้ <laughs>
ตำให้มันหมุนๆด้วยพี่น้องมันแหลกๆเอาหมักถั่วลงบ่ ใส่หมักถั่ว
เสียงเกิดบ่หน้าเด้อพี่น้องเด้อสวกสากสวกสาก
โพดโพเนาะเสียงหยางนี่เนาะ ย่างหวนไปหวนมาย้อนผู้หิวข้าว มื้อนี้ผิดปกติหิวข้าวมาเลย
ปกติเอิ้นกินนี่บ่กินนะ
เบิบเออเสยอยู่ได้พี่น้องจ้า
กินโลดบ่อยาก
อืม มื้อนี้แสดงว่าอยาก
สงสัยบ่ได้กินข้าวแลงแม่นอีหลี เดี๋ยวไปกินอยู่กันดีบ่แม่นบ่เมื่อคืน
อู้ต้มอันนี้นะ กินตำหุ่งนะกับต้มกะโรนีซื่อๆนะบ่ได้กินข้าว
บ่
เออก็มีทอดปลาอยู่เพิ่นให้กินหน่อยเดียว
ตำให้มันมุ่นๆเนาะ มักถั่ว
น้องโอนผัดยำมะเขือใส่น้ำเลยพี่น้องจ้า
ใส่หมากหนึ่งพี่น้องมันจังแซ่บ
แนวนั้นบ่
ตำมะเขือกินก็ยังแซ่บ
อืมแม่นแหละ
แม่น
บ่มีมะถั่วตำกับปิดมะเขือมาตำกินก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกินกับข้าวก็แล้ว
แม่นได้ได้ เคยตำกินอยู่
อืม
ใส่หมักเล่นแบบนี้พี่น้องเลย ใส่หมักเล่น
เสียงแกรถ
ใส่หมักนาว ใส่ปลาแหลก
ปลาแหลกบ่
ปลาแหลกปลาแหลกทางใต้
อ๋อเพิ่นปล่อยผมเพิ่นไปรีดผมมาเนาะ
ไปซากหัวหัวบริษัทเป็นทิศพี่น้องไปเว้าหลาย
ปลาโพดโพเนาะ
อายพี่น้อง
หัวบริษัทโอ้ มาเกาะค่ะนะ อันใหม่ก็มีเด้ออ้น
มีแล้วมันอันนี้แล้วมันน่ะแซ่บหาเอ้ย
แม่นบ่
อืม
อ่ะเอ้ยจับโคกให้
เออจังซี่แม่เนาะ สิ้นบัดนี้เอ้ย
เจ้าแซ่บเอ้ยก็แซ่บแล้ว
จาง
เพิ่นตื่มปลาแดกพี่น้อง
จางพี่น้อง สิได้แล้วบัดนี้
ได้แล้วบ่
มา
โอเคฉันกินบัด เออสีสันตาแซ่บขนาดอด
บ่
อือ อ้นน้อยนี่เฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องเอ้ย จังว่าให้อยู่เลยซะสุไปทั้งนั้นทั้งนี้เนาะ นี่แหละพี่น้องทอดหมูอ้นน้อย ตำบักถั่ววันนี้ก็มาได้จะกินข้าวนำกันเด้อเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า ก็หน้าก็ล่างพักก่อนเด้อพี่น้อง ช่วยกัน นี่ก็ผักกับเฮาพี่น้อง มีหมักถั่วพู ผักสลัดเบาหน้าล่าง นี่ก็เพิ่มมาไปแกงเอียงบูชาอุ่นอุ่น
คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้อง
ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวเด้อพี่น้อง ช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
ลุงนภาแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วก็กาหน้าตาอ้น น้องลุงคนน่ารักอ้นมหาไซสาวนุกบาวแพน
แม่นคลิปกินเลย
แล้วพาอีกสาวน้อมผ้าแซบ
เมจิพอแอร์เลยนะจ๊ะ
แม่จีดพอแอ เบากุ้งลาวบ่าวลาวน้องอนนท์เด้อจ้าเด้อบ๊ายบายน้องนัดพอวัน
บ๊ายบายพี่น้อง
ที เค เอส
คลิปกินต่อได้ที่คลิปอ้นน้อยเด้อพี่น้อง
อ้นมหาไซ
<laughs> โอนมาใจ ลืมสาวอ้นมาใจพี่น้อง